สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าซีรีส์เรื่อง The Wire ดับอิทธิพลเถื่อนปี 4 ตอนที่ 10-13 กันครับ เปิดเรื่องขึ้นมาที่เวสต์บัลติมอร์ โดนัทได้ขับรถมาเห็นพวกสาวๆ แต่แล้วเจ้าหน้าที่วอลเกอร์เห็น และบอกว่าล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เขาก็เลยขับรถไล่ตาม แต่สุดท้ายเขาก็ไปชนรถของผู้หญิงคนนั้น ตัดมาที่โดนัทคุยกับเพื่อน เขาเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่วอลเกอร์ แต่แล้วเขาเจ้าหน้าที่วอลเกอร์ก็มาหา เขาลงจากรถและจับตัวของโดนัทและหักนิ้วเขา เขาบอกว่าฉลาดนักใช่ไหม ดูสิว่ามึงจะขโมยรถอีกไหม ตัดมาที่สอนอสวเดวิดก็พูดชีตแบบยาวๆ และบอกว่าเห็นว่าไอสัตว์คาเคติมีคนมาสนับสนุนเยอะมากๆ ตัดมาที่โรงเรียน ครูก็บอกโรแลนด์ว่าสอนเด็กๆตอนนี้คือ1ชั่วโมง ซึ่งเขาก็รู้ ตัดมาที่พวกโอมา พวกเขาเห็นคริสและสนุปลิโตเควินบอกว่ามันคือคนที่กูบอกเล็กซ์ เขาไปในตรอก พาทริเซอร์รออยู่ คริสบอกว่านายควรเป็นคนบอกนะ ลิโตเควินบอกว่ากูรู้นะแต่ก็ต้องคอยรักษาระยะระหว่างกูกับเล็กไว้ พอคริสกับสนุปและมาโรรู้ก็เลยจับลิโตเควินและพาไปทรมาน โดยการแก้ผ้าราดน้ำผึ้งใส่ตัวของเขา และให้ฝูงมดแดงรุมกิน คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้มดแดงนี่คือตัวมาโรสแตนฟิลด์มันซื้อมาจากฟลอริดานะครับนั่นเอง ในคืนนั้นเนมอนบอกโดนัทว่าใครทำโดนัทบอกว่าไอสัตว์นรกวอลเกอร์ไอหมอนี่มันเลวทรามต่ำช้า เราต้องเล่นงานมันให้ได้ แต่แล้วพวกตำรวจก็มาหา ตัดมาที่สอนอเอลิสรู้เลยว่าเนมอนมันไม่ผิด ตัดมาที่ไมโคก็เดินเล่นกับคริสและสนุปและต้องการให้พ่อเลี้ยงของเขาต้องตาย ซึ่งไอ้คริสมันก็รู้ทันทีว่าสมัยเด็กๆ ไอ้คริสเคยถูกข่มขืนโดยพ่อเลี้ยงของเขา ตัดมาที่ยอดชายแมกนัลตี้ของเรานะครับ เขาเห็นการจับกุมของพวกเด็กติดยา แมกนัลตี้ลงมาหาเพื่อนเขา เขาบอกว่าฉันรู้นายคิดว่ามันเหลวไหล แต่ฉันจะทำตามที่สั่ง แมกนัลตี้ก็บอกว่ามันก็คือเผด็จการของอเมริกานั่นแหละครับ ต่อมาแมกนัลตี้มาที่สอนอ เขาบอกตำรวจว่าไอ้นี่คือคดีปล้นชิงทรัพย์ใช่ไหม ซึ่งเขาก็รู้ ตัดมาที่เก็กโต โอมาและแฟนเขาก็มองดู โอมาบอกว่าเห็นไหมนั่นสลิมชาร์จและกินปลา เขาบอกว่า นาโตกินปลาไหม นาโตบอกว่าไม่นะเขาไม่กินเขาเป็นมังสวิรัติโอมาบอกว่าจากร้านเฟเลเลยนะ ร้านดังๆ ไม่รู้หรอกนะ กูว่ากูจะไปกินปลากระพงที่เมืองไทยเหรอนะ ในขณะที่ทั้งสองรออยู่ที่แท็กซี่ที่ทั้งสองขโมยมาจากอู่แท็กซี่ ตัดมาที่ร้านอาหาร แมกนาตี้คุยกับบัง ซึ่งเขารู้และบอกว่าพวกเธออยากเป็นอะไร ทั้งสองลูกชายทั้งสองของแมกนาตี้บอกว่าอยากทำงานในยูบิซอฟแมกนาตี้บอกลูกๆของบังว่าอยากเป็นอะไร ทั้งสองบอกว่าอยากเป็นตำรวจ ตัดมาที่พ่อเลี้ยงเขาเห็นคริสและสนุปแต่ก็ไม่สน จากนั้นก็พาเขาไปเดินเล่น และจบลงด้วยการกระทืบจนตาย ต่อหน้าต่อตาสนุป จากนั้นเธอบอกว่าตายหาแน่ และจากไปที่ร้านอาหารจีนพวกเด็กๆก็ดูเมนู ดูกี้บอกว่าผมอยากได้กาแมกับมันไก่งวงครับ และจากนั้นพวกเขาก็กินที่หน้าสอนอจนหมวดวอลเกอร์มาเห็น จนพวกเด็กๆต้องหนี ต่อมาคาเคติก็ได้กลายเป็นนายกเทศมนตรีผิวขาวคนแรกของมหานครบัลติมอร์ เมืองที่โสโครกที่สุดเหมือนกับยิ่งกว่าริโอเดจาเนโร หรือแม้แต่กรุงเทพในแถบคลองเตย ตัดมาที่โรแลนด์เขาบอกว่าชาลีนซึ่งเธอก็รู้ แต่แล้วนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าครูครับดูนี่สิ แล้วก็ตีไข่จนโรแลนด์ปวดหัว ต่อมาแฟนโอมาบอกว่าทำไมเราไม่ตามจากบ้านมันล่ะ โอมาก็บอกว่าจะได้คาดกับเขาไงล่ะ จากนั้นก็มีรถขับผ่าน และเขาบอกว่านั่นไงมาแล้วเว้ย และจากนั้นเขาก็ขับตามในคืนนั้น พวกเขาเห็นรถของวอลเกอร์ มันเลยใช้มีดข่วน จากนั้นไมค์ชักปืนออกมา แล้วบอกว่าชูมือขึ้นไอชาติหมา ซึ่งเจ้าหน้าที่วอลเกอร์รู้ ไมค์บอกว่าคุกเข่าและเขาก็ทำพอเอาแหวนแล้วก็เทสีเหลืองใส่เพื่อเอาคืน ต่อมาไอ้วอลเกอร์บอกว่าสีนั่นคงหมายถึงก่อสงคราม พวกบ้านี่อาจจะเป็นพวกบลอดหรือไม่ก็คริปส์ซึ่งแมกนัลตี้ก็รู้ทันที พอที่บัลติมอร์มันไม่มีแก๊งบลอดหรือแก๊งคริปอะไรหรอก จะมีก็แค่แต่พวกมาเฟียบ็อกซ์เดล มาเฟียสแตนฟิลด์และก็ไอ้เครือข่ายของไอ้กรีก เลิกเรียนแล้วก็มีพวกนักเลงมาหา เขาบอกว่ามึงรู้ว่าเราหมายถึงอะไร อีกคนก็บอกว่าไอ้ควย จากนั้นก็ตีกันแบบหนังเรื่องโฟคิงและหนังเด็กซูซูรัน ฉบับวัยรุ่นบัลติมอร์ยุค 2000 จากนั้นโรแลนด์ก็เข้ามา นักเรียนนั่นบอกว่าแรนดี้ไอสัตว์กูยังอัดมึงไม่หมดเลยนะ ไอฮาซึ่งแรนดี้ก็คือเป็นขี้เป็นในทันที คือโดนกระทืบอย่างหนักครับ สไตล์นาโต้หรือไม่ก็สไตล์มาเฟียนิวยอร์กนั่นแหละ ตัดมาที่โบดี้แมกนัลตี้มาหา เขาบอกว่าวันนี้ไม่ไปเวสต์บัลติมอร์หรอ แต่แล้วก็มีวิทยุรายงาน เขาก็เลยขอตัวก่อน ต่อมาเฟรมอนก็ไปที่ตึก และเอาเอกสารมาดู ต่อมาบับโบก็โดนรังแกจากพวกขายยา น่าสงสารจริงๆ ตัดมาที่โอมาไปหา Proposition Joe เขาก็ชูมือขึ้น เพราะโอมาบอกว่ากูรู้ว่ามึงเป็นคนพามาโรมาวงการนี้นะ ไอ้คิมจองยิวพรอปโจก็บอกว่าอาจจะมีข้อเสนอลอยมาหาแกพอเขารู้เขาก็รับกระดาษนั่น และจากไปตัดมาที่คริสเขาชอบเพลงนี้มากเพราะว่าเป็นเพลงฮิปฮอปสไตล์ยุค 90 ถึงต้นยุค 2000 สนุปมาหามาโรเพราะบอกว่าพวกมึงจัดการไอ้บ้าพ่อเลี้ยงที่มันข่มขืนตัวของไมเคิลลีได้ไหม ซึ่ง ตัวของคริสและสนุปบอกว่าใช่ เรากระทืบไอ้นักข่มขืนเด็กนั่นแล้ว ไอ้เกย์ซาดิสนั่น มันต้องสมควรตายในนรกอยู่แล้วตัดมาที่พวกนักสืบเฟรมอนรู้เลยว่าบ้านถูกปิดตาย พอเปิดออกมาก็ไม่มีอะไร อีกอันก็ไม่สามารถเปิดได้ บางรู้และบอกว่าให้ตายเถอะไอ้ควาย ต่อมาไมค์ก็ได้หนีใครคนหนึ่งคริสกับสนุปก็วิ่งตามมา จากนั้นไมค์ก็เข้ามาที่โกดัง คริสกับสนุปก็วิ่งเข้ามา แต่แล้วก็เกิดการยิงกัน พอยิงกันจบ คริสบอกว่าแล้วไงล่ะ ไมค์บอกว่าต่อไปที่หัว และจริง ๆ แล้วมันก็เป็นสารการซ้อมสไตล์มาเฟียบัลติมอร์นั่นแหละครับ สนุปบอกว่าเก่งมากไอ้หนู ตัดมาที่บ้านร้าง ศพของชายคนนี้เหลือแต่กระดูก เพราะถูกมดแดงรุมกิน จากนั้นเฟรมอนก็ชูตะปูให้แลนส์แมน แต่แลนส์แมนก็ไม่สนและจากไป ตัดมาที่พวกมาเฟีย ชีสบอกว่าพวกมึงเป็นนาวิกเหรอ และจากนั้นเขาก็รับของและจากไป ในขณะที่โอมาแอบดูอยู่ ตัดมาที่เนมอน เคนนาดมาหา เขาบอกว่าให้ตายเถอะ เคนนาดบอกว่าของถูกขโมย ซึ่งเนมอนก็รู้ทันที ในคืนนั้นโรแลนด์มาหาแม่แรนดี้ แม่แรนดี้นะครับบอกว่าเราจะพาแรนดี้ไปโรงเรียนใหม่ค่ะ และจากนั้นโรแลนด์ก็จากไป ตัดมาที่แดเนียลเขาบอกว่าให้ไปที่ ดึงไม้นั่นก็บ้าแล้ว ต่อมาบับโบก็พาเชอรอตไปขายของ ในคืนนั้นเนมอนก็โกรธตัวของขนาด แต่แล้วไมค์ก็ซ้อมขนาดแบบหนังเรื่องโอบอย และเขาก็บอกว่าพูดไปเปลืองน้ำลายเปล่าวะไอ้เหี้ย ตัดมาที่พวกตำรวจ พอทำคดีจบบังบอกว่าแดเนียลไม่ยอดปล่อยคดีนี้เลยนะ บับโบก็กลับมาที่นี่ วันต่อมาเอลิสก็เอาดังกินโดนัทมาให้เพื่อนเขากิน เขาบอกว่าเดี๋ยวประชุมเสร็จจะมีคนมาเปลี่ยนเวร จากนั้นเขาก็ไปหาแรนดี้ เขาบอกว่าเช้านี้จะไปโรงเรียนไหม แม่แรนดี้ก็บอกว่าที่ต้องไปโดยให้เขาอยู่นี่คนเดียวทุกวัน เอลิสบอกว่าอีก2วันเรื่องก็คงเงียบ ตอนนี้เราจะให้คนมาเฝ้าไว้ ซึ่งเธอก็ยิ้ม พอบับโบตื่น เขาพบว่าเชอรอดตายจากการเล่นยาเกินขนาด ส่วนไมค์ก็ซ้อมมวย เนมอนมาหาและชวนคุย แต่เขาไม่สน จนเขาเข้ามาทำร้ายเนมอนแต่คัตตี้เข้ามาห้าม ต่อมาโอมาและแฟนเข้ามาที่นี่ จากนั้นก็มีสาวคนหนึ่งมาหาและชักปืนออกมา มันคือการปล้น และโอมาก็ยิ้ม คืนนั้นมีคนรับโทรศัพท์เกี่ยวกับคนโดนซ้อม จากนั้น พวกตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุ ส่วนพวกนั้นก็เผาบ้านของแรนดี้อย่างโหดเหี้ยม ต่อมาที่ Proposition Joe ชีสก็บอกว่ามีไอ้บ้าก็ที่ไหนก็ไม่รู้มาปล้นเขา Prop Joe บอกว่าไม่เห็นนายพูดว่ามีการขัดขืนเลยนะ ชีสก็งง แล้วบอกว่าโอมาขนหน่วย Death Squad มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ หรือไม่ก็มันก็จ้างหน่วยทหารรับจ้างมาสักหน่วยหนึ่งมาด้วยนะไอ้บ้า Prop Joe ก็บอกว่าที่ต้องปรบมือให้มิสเตอร์ลิโตแล้วงง เอ็นไก่ตาแตก Prop Joe ก็บอกว่านักเลงหลายคนในเมืองเนี่ยนะต้องเชื่อคำฟังของพวกเราก่อน ต่อมาคัตตีมาหาไมค์แต่ไมค์ก็ไม่สน สุดท้ายเขาก็โดนยิง ไมค์ข้ามและจากไปโชคดีที่เจ้าของร้านชาวเกาหลีใต้เข้ามาช่วย สรุปคือตอนนี้ไมเคิลลีได้แปรตัวกลายเป็นแก๊งสเตอร์อย่างเต็มตัวรูปแบบแล้วครับ สรุปคือกลายเป็นนักฆ่านั่นแหละครับ ตัดมาที่เอลิสเขาไปที่โรงพยาบาล เขาไปหาแรนดี้ แรนดี้มองมาที่เขา เขาบอกว่าเสียใจด้วยนะ ซึ่งแรนดี้ก็รู้ เอลิสบอกว่าเขาจะไปคุยกับนักสังคมสงเคราะห์ เราจะหาทางช่วยจากนั้น แรนดี้ก็บอกว่าคุณจะปกป้องผมเหรอ และเขาก็เดินจากไป ตัดมาที่แลนส์แมน เขาพบว่ามีการเพิ่ม ศพมากขึ้น จากนั้นเขาก็ไปหาบับโบ แต่เขาไม่ตอบและอ้วกออกมา จากนั้นเขาไปล้างและพบว่ารอหัวควย และฉากนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ภาพอาจจะมีความรุนแรงนะครับ เพราะมันเป็นภาพของคนฆ่าตัวตาย พอกลับไปหาบับโบ เขาพบว่าบับโบแขวนคอตาย แลนส์แมนเข้ามาช่วย และให้โทรเรียก 911 ต่อมาคิมมา สไนดอร์ และเฟรมอนก็มาที่เกิดเหตุ ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง ก็บอกว่านี่มันคดีใหญ่สุดในเมืองบัลติมอร์ ตัดมาที่พวกโอมา สาวคนนั้นบอกว่าถ้ามีใครถามถึงฉันให้งานใหม่ และเธอก็จากไป ต่อมาคิมาก็ไปหาเฮิร์ก เขาบอกคิมาว่าช่วยไม่ได้หรอก ในคืนนั้นมีการลากศพออกจากบ้านร้าง โบดี้บอกว่าไอ้มาโรมันสารเลว และจากนั้นก็ไปเตะรถตำรวจทำให้พวกตำรวจเข้ามาห้าม ต่อมาคาเคติก็ไปคุยกับภรรยาเขา ซึ่งเธอก็รู้ทันที ต่อมาแมกนาลตี้ก็พบว่าศพเป็นจำนวนมาก มาโรไปหาวันดาร์ลูกน้องเขาบอกว่าคริสกับสนุปถูกจับ มาโรบอกว่าโทรตามนายประกัน แต่ก่อนอื่นสะกดหมอนั่นตัดมาที่คุก บันนี่ก็ไปหาวีเบและคุยเกี่ยวกับเนมอน ในคืนนั้นโบดีก็หวาดระแวง เขาไปเอาปืน และบอกว่ามันทินกู กูจะไม่หนีไปไหน เขาบอกว่า เข้ามาสิวะ ไอ้พูดห้าม แต่แล้วก็มีใครก็ไม่รู้ยิงหัวเข้าจนตายอย่างป่าเถื่อนต่อหน้าต่อตาไอ้คริสกับสนุป เอลิสไปส่งตัวของแรนดี้ที่บ้านเด็กกำพร้า ในคืนนั้นไมค์ไปหาชายคนนั้น และยิงเขาจนตาย นี่เป็นศพแรกของเขา และจากไป หลายเดือนต่อมาไวเหมือนโกหก เนมอนก็ได้พ่อคนใหม่ ซึ่งนั่นก็คือบันดี้ แม็กดาวตี้กลับไปที่หน่วยเดิมที่เขาถนัดเฮอก็ถูกไล่ออกจากการเป็นตำรวจ พอพิซิชันโจก็คุยกับวันดาศพก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ดูกี้ก็ไปเริ่มขายยา แรนดี้โดนรุมข่มขืนในคุก ขออภัยครับ โดนรุมข่มขืนในสถานสงเคราะห์ ธุรกิจของคัตตี้ก็สำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือธุรกิจหมวยในการเป็นเด็กๆเหล่านี้จากนักเลงข้างถนน ให้กลายเป็นนักมวยชิงแชมป์โลกแบบมูฮัมหมัดอาลี ฝ่ายเย็ดมาเฟียก็กลายเป็นตำนาน1 ปีต่อมาเนมอนกับแม่เลี้ยง เขาบอกว่าสายแล้วนะลูก จากนั้นเขาก็เห็นโดนัทที่ได้รถใหม่ แต่เขาก็ไม่สน และ The Wire ดับอิทธิพลเถื่อน ปี 4 ก็จบบริบูรณ์ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
When you walk through the garden, watch your back. Well, I beg your pardon. Walk the straight and narrow track. If you walk with Jesus, save your soul. Gotta keep the devil
Ain't nobody
down in the hole.
He's got fire and the fury at his command.
Well, you don't
got to worry. Hold on to Jesus' hand.
We'll be safe from Satan
when the thunder rolls. But you gotta keep the devil down in the hole.
Keep him down in the gutter, right in the sewer, yo.
Oh yeah. We'll be safe from Satan.
'Cause God right there by your side.
Gotta keep the devil down in the hole.
Keep
'Em in the trash, yo.
Down in the hole. Keep 'em in the hole. Down in the hole. Keep 'em in the hole. Down in the hole.